ขั้นตอนการรับสมัครสมาชิกสหกรณ์โดยทั่วไปมีดังนี้ 1. ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครตามข้อบังคับของสหกรณ์แต่ละแห่งโดยทั่วไปมักกำหนดให้ผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1.1 เป็นบุคคลธรรมดาบรรลุนิติภาวะ 1.2 มีอาชีพที่แน่นอน 1.3 มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่ดำเนินงานของสหกรณ์ 1.4 มีความประพฤติที่ดี 2. เตรียมเอกสาร เตรียมเอกสารที่จำเป็นสำหรับการสมัครสมาชิกเช่น 2.1 ใบสมัครสมาชิก 2.2 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2.3 สำเนาทะเบียนบ้าน 2.4 เอกสารแสดงรายได้ เช่นสลิปเงินเดือน 2.5 รูปถ่าย 3. ยื่นใบสมัคร ยื่นใบสมัครพร้อมเอกสารประกอบที่สำนักงานสหกรณ์ 4. ชำระค่าธรรมเนียม ชำระค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าหุ้นตามที่สหกรณ์กำหนด 5. รอการอนุมัติ รอการพิจารณาอนุมัติจากคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์ 6. เข้าร่วมการอบรมสมาชิกใหม่ 7. รับทราบสิทธิและหน้าที่ของสมาชิกสหกรณ์ หมายเหตุ ขั้นตอนและเอกสารที่ใช้ในการสมัครสมาชิกอาจแตกต่างกันไปในแต่ละสหกรณ์ ควรตรวจสอบรายละเอียดและเงื่อนไขการสมัครจากสหกรณ์ที่ท่านสนใจโดยตรง บางสหกรณ์จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเช่นการต้องมีคนรับรองจากสมาชิกเดิมหรือการต้องเป็นสมาชิกกลุ่มของสหกรณ์ก่อน